ดีวันหยุดที่ ทุกคนไม่อยาก จะให้มันตื่น ก็คือพรุ่งนี้ ต้องไม่ไปโรงเรียน เช่นดึก ในวันนี้เราจะมาทำ ASMR ให้คุณแน่นอน แต่คุณนั้นจะไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเราว่า คุณ เป็นลูกคนรวยหรือคนจน ใครบอกว่าคนรวย คอมเมนต์ใต้คลิปได้ ใครบอกว่าคนจน คอมเมนต์ในใต้คลิปนะ ใครบอกว่าคนปกติ คอมเมนต์ในใต้คลิปนะ คะในวันนี้เราจะพาทุกคนมา ASMR ที่ทุกคนไม่อยากจะบอกว่า มันทำได้จริง ใครอยากไปรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเก่าๆ ตอนนี้ต้องการผู้ติดตามให้ถึง 50 ก่อน ถ้าเกิดถึง 50 แล้ว ฉัน จะให้พวกเธอเนี่ย ตบหน้าฉัน หนึ่งที เดี๋ยวฉันจะทำ ASMR ให้ดู
ไป
นี่ฉันเอาเล็บจริงอะ
5 โมงเช้า 11 นาฬิกาปลุกแม่นะ
ค่ะ ทุกคน
ปลุกให้ได้นะ
ค่ะ
ห้ามเกินใจมีประตู
ได้ค่ะแม่ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บตู้แฟ้มให้นางกันนะคะทุกคนค่ะ นางเป็นแม่เรานะ อันดับแรกฉันก็ต้องมาใส่รองเท้าของเธอนะเนี่ย โอ้ อีก ไม่ดีอ่ะ บอกก่อนฉัน อันนี้เล็บของจริง อันนี้เล็บของจริง ไม่ค่อยถนัดแต่ทุกคน กระต่ายอยู่ม.1 แล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ากระต่ายอยู่ม.อะไรป.หรือปหรืออะไรนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ คือบอกก่อนเลยว่า เล็บกระต่ายเนี่ย เป็นเล็บของมาเรโดเดียนนะคะ ก็จะบางอันก็เป็นปลายโรโดเดียนบางอันก็เป็นแบบพวกแบบ
ได้1 ชั่วโมงนะ
ตัดค่ะ11 โมงนะครึ่งนะ
ไม่ครึ่ง
โอเค เดี๋ยวจะมา ASMR ให้ดูนะ ใครไม่เชื่อ คนก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ มา โดด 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 นางชื่อเยอะเดมมาอาซาย ในวันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้คุณกันนะคะ หนึ่งนะ ก็จะไม่เป็นอย่างที่ทางการเขาคิดกันเลย ท่านนี้พ่อไม่รัก โอ้ ท่านนี้ เพราะว่ามันก็เหมือนคนปกติเนาะ นี่พอตอโทษ เมื่อวานใครไปเวียนเทียนไปทำบุญบ้าง กระต่าย คนศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์เข้าโบสถ์ ศาสนาบรูไน โอ๊ย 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 ศาสนาอะไรวะ ฮอนฮู เออ ฮอนฮู ที่คุณจิ้มสอนน่ะ ใครอยู่ห้องจาการ์ตาจะรู้นะ ใครเป็นโรงเรียนที่รัชดาก็จะรู้ว่าฮอนฮูคือศาสนาอะไร คุณจะบอกว่าวันนี้กระต่ายอะไปทาควายมา คือแบบต้องทาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเจอเนี่ยตัวเนี้ยมา คือแบบมันถอดแล้วมันใส่ได้ ใส่ได้จ้ะ เดี๋ยวจะ ASMR ก่อน บอกก่อนเลยนะ เล็บหลุดคือเล็บเลยนะ ว่าอันนี้นะคะคือเล็บจริงนะคะ ฉันไม่ได้ไปจ้างใครมาเลยนะ เอ้า หักซะก่อน ตาย ตายละ วันนี้จะได้ไหมนะ ปัดแป้งนิดนึง ดู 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 ให้ดูให้ ดู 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 หนึ่ง สอง สาม โอเค ต่อไปมาทาลิปกันนะจ๊ะ สอง สี่ วิทานี้ก่อนสิ อะไรเนอะ โอเค You okay? ต่อไปมาเป็นลิปก็ลิปก็จะ อันนี้คือทั้งหมดคือของแม่กระต่ายหมดเลย ดู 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 ดูดิ ของแม่กระต่ายหมดเลยนะ มาเราก็จะมาแกะเช่นเดิมนะคะ คือแบบใครมียุงลายบ้าง ยุงลายน้ำมาในหมู่บ้านอะหมู่บ้านโอ้ยใครอะเนี่ย สวย เม้มปากด้วยนะ เออ แล้วมันจะไม่สวย นี่ได้ละหนึ่งกบแปลว่าหนึ่งแผลค่ะ ถ้าเกิดหนึ่งแผลแปลว่าหนึ่งกบ ก็คือแผลหนึ่งแผลนั่นแหละเนาะ วันนี้ทุกคนเห็นอย่างว่ากระต่ายเปลี่ยนรูปหน้าโปรไฟล์ ใครอยากเห็นไอจีกระต่ายบ้างหนึ่งสองสามยกมือ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ใครเล่นไอจีนะคะ search ว่า SIRIRAKMEEK แล้วก็ INE เฮ้ยเดี๋ยวนะ KLIN เฉยๆนะคะ ทุกคนบอกก่อนเลยนะว่ากระต่ายลงคลิปไปแค่2คลิปนะคะ ว่ากระต่ายเล่นตั้งแต่2022นะคะ เล่นได้แค่2022แล้วก็มาลงคลิปตอน2023นี่แหละ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มาต่อไปลงด้วยตัวนี้ ลงด้วยตัวนี้ ลงด้วยตัวนี้ตั้งหากถ้าเกิดพอแม่มาปุ๊บแม่เห็นนะบ๊ายบาย ต่อไป อันนี้ออมสินในหลวงรัชกาลที่6นะคะ วันนี้ใครอยากให้กระต่ายกินตามอีโมจิบ้าง ยกมือขึ้น ใครอยากเห็นไอจีที่บอกชื่อไปแล้วเมื่อกี้ บ๊ายบายนะจ๊ะ